สวัสดีครับทุกๆ ท่าน ก็มาหาอะไรกินร้อนๆ นะครับ ช่วงเย็นครับ ก็เป็นข้าวต้มเส้นใส่ไก่นะครับ เส้นนุ่มๆ ครับ มีเลือดหมูนะครับ แล้วก็เติมพริกนะครับ เครื่องปรุงครับ พริกน้ำปลานะครับ ลงไปครับ เพิ่มความอร่อยนะครับ ใส่น้ำส้มนะครับ ลงไปครับ ใส่พอประมาณครับ ก็พริกไทยครับ ก็น้ำตาลนะครับ ใส่น้ำตาลครับ เพิ่มรสชาติความอร่อยครับ ลงไปครับ ครับ มากินข้าวต้มเส้นใส่เนื้อไก่ด้วยกันครับ